การออกไอเทมสองชิ้นนะครับ ทั้งเกมนะครับ ย้ำนะว่าทั้งเกมนะครับ ก็จะไปดูกันว่า challenge นี้มันจะสำเร็จหรือเปล่านะครับ แต่เปอร์เซ็นต์การชนะผมก็ให้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับสำหรับใน challenge นี้นะฮะ โอเคครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ SASUKE กันอีกครั้งอีกแล้วนะฮะ เช่นเคยนะฮะ <laughs> เป็น challenge ที่แบบคิดว่าน่าจะยากที่สุดเท่าที่ผมทำมาแล้วนะฮะ ก็คือการออกไอเทมสองชิ้นนะครับ ทั้งเกมนะครับ ย้ำนะว่าทั้งเกมนะครับ ก็จะไปดูกันว่า challenge นี้มันจะสำเร็จหรือเปล่านะครับ แต่เปอร์เซ็นต์การชนะผมก็ให้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับสำหรับใน challenge นี้นะฮะ ก็มาดูกันว่าผมเนี่ยจะสามารถเอาชนะได้หรือเปล่านะครับ ก็ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปเต็มกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้กับช่องของผมด้วยละกันนะครับ ใครมีอะไรสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างคลิปเลยนะฮะ ก็อย่าลืมดูคลิปเก่าๆของช่องของผมด้วยละกันนะฮะ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ไปเจอกันในเกมเลยนะฮะ ใน challenge นี้ผมคิดว่าตัวที่มันจะออกไอเทมสองชิ้นก็น่าจะเป็นตัวนี้เลยนะฮะ ตัวที่ไม่ต้องพึ่งไอเทมเยอะเท่าไหร่
Nope.
พึ่งแค่ rune อย่างเดียวนะ ตัวนี้แล้วกันนะฮะ ตัวของโมทอสนั่นเองนะฮะ อ่า เรามาดูกันว่าเจ้าตัวของโมทอสเนี่ยมันจะโหดหรือเปล่านะครับ ผมก็จะใช้เป็น rune set ของเจ้าเกาะร้อยนะฮะ ผมก็จะเลือก เลือกเป็น Execute นี่แหละนะฮะ จะเล่นในโหมดธรรมดาเนาะ เพื่อเพื่อนร่วมทีมเนี่ย อาจจะแบบหัวร้อนได้นะฮะ ถ้าเราออกไอเทมแค่สองชิ้นนะฮะ อ่า ก็มาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับในเกมนี้นะ ผมคิดว่าจะเลือกออกไอเทมอะไรดีวะทุกคน คอมเมนต์มันหน่อยที่ อ๋อ ผมจะออกเป็นนี่ละกันนะฮะ ไอเทม พูดง่ายๆเป็นกรอบไฟเลยละกันนะฮะ ผมก็จะมาแย่ง creep เพื่อนตรงกลางไปเลยละกันนะฮะ อ่า โอเค และหลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะทำการที่จะเวทไปเลยละกันนะฮะ เพราะว่าเรามี rune เจาะเกาะร้อย คิดว่าน่าจะเวทไม่ได้แล้ว เอามา creep ตัวเล็กแล้วกันนะฮะ อ่า เกมนี้อาจจะเล่นยากนิดนึงนะครับ ไม่ยากนิดนึงอ่ะ โคตรยากนะฮะ โอเค มันจะมาลาดหรือเปล่า อ่า โอเค เราได้ฮะ ทำการที่จะวิ่งไปก่อนนะครับผม มาเฟ่น้อง มาเฟ่สองลุมหนึ่งนะสองลุมหนึ่งนะ execute ใส่หน้าไปฮะ เป็น first blood ของเรานะครับผม โอเค ทีมเราก็ค่อนข้างที่จะเป็นงานนิดนึงนะ ผมก็จะไม่ last buff เขานะฮะ โอเค เรามาช่วยข้างล่างแล้วกันนะครับ เพราะว่าเรามีตัวของ buff แดงฮะ ไปเลย ลุยกันต่อฮะ ไฮยาเตะอย่าตาย นี่ไง แล้วปั่นไปหนึ่งทีไม่ตายด้วยเขาฟิก ไอ้นี่ไม่น่ารอดนะฮะ เป็นสอง kill ของเรานะฮะ แบบตึงๆนะฮะ ว่าไงหนุ่มไอ้น้อง อ่า เราจะต้องข่มต่อสู้ให้ได้นะครับ เพราะว่าเราเลือกออกไอเทมได้แค่สองชิ้นนะฮะสำหรับใน challenge นี้นะ อ่าป่วนฝั่งตรงข้ามให้ได้เยอะที่สุดนะฮะทุกคน โอเค เพราะ late game เราหมาแน่นะฮะเกมนี้ อ่า เริ่มทำการที่จะเข้าไปใน buff แดงของฝั่งตรงข้ามอีกครั้งหนึ่งนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะไป gank ข้างบนนะ แต่คิดว่าเราเวทให้เสร็จก่อนนะครับ และหลังจากนั้นเราก็ทำการที่จะไป gank ยีนานะเพราะโอ้ มาทำไมวะเนี่ยกูช่วยเพื่อนตีของ Dark Slayer ก่อนนะฮะ คิดว่าน่าจะไหวฮะ ไปเลย โอเค เราจะเข้าตรงกลางฮะ อืม มาไอ้น้องปรับไปอีกแล้วนะจังหวะนี้ อืม damage อยู่ไหนก่อน โอเค อลิสอยู่คนเดียวข้างล่างนะฮะ เราก็ทำการที่จะไปข้างล่างกันเลยนะฮะ แวนโจมตีเลยน้อง อืม ไม่ได้ละ โดนปีศาจนะ อืม และเพื่อนก็ตายไปในที่สุดนะ เราได้แต่ยืนมองนะครับ เพราะว่าเพื่อนเขาไปลึกนะเมื่อกี้นะ แล้วผมออกไอเทมได้แค่สองชิ้นแค่นั้นนะฮะ ออกเป็นอะไรดีดาบแดงเลยละกันนะฮะ ของแรงๆไปเลยนะฮะ อืม ไม่ไง ทักทายไปหนึ่งทีฮะ โอเค เดี๋ยวมารีอยู่ตรงนี้ครับผม ไหวหรือเปล่า ไหวหรือเปล่า ไหวหรือเปล่าเบเบ้กูเนี่ย ไหวหรือเปล่า ไอ้คิวไปเลยละกันนะเป็น ultimate ของเราแบบตึงๆฮะ โอเคเพื่อน เขาล้างมาละ เราก็ทำการที่จะกดดันให้เพื่อนนะครับ กดดันให้เพื่อน โอเมนล็อกเลย ล็อกเลยเพื่อน ไม่มีฮะ ไม่มีก็นี่ไง นี่ไง ก็สู้มันสิ นั่นแหละนะฮะ เรากดดันให้เพื่อนได้เยอะเลยนะฮะ อ่า ไม่มีคีป คีปมาตัวเดียว ค่อยๆเล่นไอ้น้อง อ่า เราเอาตรงกลางดีกว่านะ เหมือนเพื่อนจะเล่นว่ะ เพื่อนจะเล่นเหรอ เราใส่เลยแล้วกันนะฮะ ใส่เลยแล้วกันนะครับผม เป็นสามศูนย์นะฮะ แบบตึงๆนะครับ ได้สกอร์ assist มานะฮะ ต้องรีบเอ็นป้อมให้ได้ฮะ เพราะว่าจะชนะยากมาก นี่ไง เข้าไปฟัดเข้าไปเหวี่ยงกันแล้วนะฮะ ulti ไปเลยแล้วกันนะครับ แต่เราไม่ได้รับแดงนะครับ แต่เรายังคง ยังคงตีอยู่ก็ได้อยู่นะฮะ
ว้าว
อ่า เกมนี้เราจะต้องทำการที่จะรีบ end นะ เพราะว่าอย่างที่พูดไปเมื่อข้างต้นคลิปนะฮะ ว่าผมออกไอเทมได้แค่สองชิ้นนะฮะ เป็น challenge ที่เดือดจัดๆสำหรับใน challenge นี้ก็ถือว่าความยากก็เต็มสิบให้หนึ่งฮะ อะไรวะเนี่ย ทีมเราค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะ ก็ถือว่ายังทรงๆฮะ ไม่ไงเข้าไปสับก่อนนะฮะ เพื่อกดดันนะฮะ
ว้าว
โอเค อยู่กันเยอะจัดนะตรงนี้ ไม่ไง แล้วผมเอาให้ไง ผมเอาให้ไง ค่อยๆเล่นเพื่อน ค่อยๆเล่น อืม โอเค เราเริ่มไม่มี damage ละ ต้องพึ่งเพื่อนร่วมทีมเป็นหลักฮะ โอ้ย โดน slow ฮะ ตีป้อมได้ไหมเพื่อน ตีดิเพื่อน เออ แทงอยู่ สวยอยู่แล้ว เราเข้าให้เพื่อนนะ เข้าให้เพื่อน โอ้โห แล้วตายฮะ แลกชีวิตไปจังหวะนี้ ผมขอดาบแดงแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นแหละ แต่ทุกอย่างก็เหมือนเดิมฮะ ออกดาบแดงไปก็เท่านั้นนะครับ อืม นั่นไง โดน shutdown กันทันทีนะฮะ นาคอส แต่ยังไงฮะ ผมต้องไปช่วย โดนแน่ผมว่า โอเค วิ่งขู่ไปก่อนนะจังหวะนี้นะ เหมือนเพื่อนเขาจะเอา dark นะ ส่วนเราก็มี damage ก็น่าจะไหวอยู่ มาสิตรงกลางอ่ะ น่าจะไหวฮะ โอ้โห วิ่งไม่ทันไม่มีรองเท้าด้วย เราต้องไปช่วยเพื่อนนะ ซึ่งเราไม่มีรองเท้าที่จะวิ่งไปช่วย แต่เราได้อยู่ เราได้อยู่ฮะ นี่ไง ulti E เอสคิวไปจังหวะนี้ สามหนึ่งวะ สามหนึ่งวะ สามหนึ่งแล้วไงวะ สามหนึ่งแล้วไงวะ นี่ไง โอ้โห แม่งตึงเกินน้อง เอาดิ ตัวสุดท้ายอ่ะ ตัวสุดท้ายอ่ะ นี่ไง นี่ไง โอ้โห อย่างตึงนะฮะ โมทอสตอนนี้ออกไอเทมสองชิ้นก็ตึงเหมือนกันนะ
Nope.
อ่า โอเคครับผมต้องเอ็นนะ ต้องโจมตีบ้านเหรอเพื่อน ตีบ้านไหนดีตัวละเมตร ตีบ้านให้ผมทีผมออกไอเทมแล้วก็สองชิ้นน่ะ ฆ่าก็ได้ ฆ่าก็ได้นะ
Nope.
แม่งเออ ไม่มีใครตีป้อมให้ ลำบากลำบนนะฮะ ไม่มีใครตีป้อมนี่ ส่วนอันติเดินโคตรหนืดไม่มีรองเท้าฮะ ทำการที่จะเป็นหัวหน้าคีปฮะจังหวะนี้ไปบวกเลยละกัน ผมว่าไหวอ่ะ อยู่ไหนวะนะ ไม่ไง สโลแล้ว โอเค มันตายอยู่ มันตายอยู่ ไม่ไง มันติไปเลยละกันฮะ ขอไล่หน่อยไม่ตายด้วย รับป้อมอยู่ รับป้อมอยู่ ตีป้อมให้หน่อยดีเพื่อน ตีได้อะเนี่ย ตัว damage ไม่อยู่ กูนี่แหละตัว damage ฮะ เป็นให้ทุกอย่างฮะเกมนี้ ต้อง end ให้ได้ฮะ กับ challenge นี้ ถ้าไม่ตีป้อมเราอาจจะแพ้ได้นะ late game นะ โอเค โอ้โห ต้องเดินออกมาก่อน เพราะว่ามันเยอะมาก ทีมเราเหมือนจะแยกย้ายกันฟาร์มกันต่อฮะ ก็ผมจะทำการที่จะเนียนตีป้อมครับผม เนียนตีป้อมไหวไหมเนี่ย เพื่อนรออยู่ โอเค ผมตีป้อมเลยแล้วกัน สับไปฮะจังหวะนี้ โอเคฮะ สับเพื่อขู่นะนาคอสเขาตายฮะ เดี๋ยวช่วยเพื่อนตีของ Dark Slayer ก่อนนะครับ เพื่อ end บ้านได้ง่ายนะ ก็ผ่านไปแล้วฮะสิบนาทีนะฮะ ตัวนี้ยื้อกระชับ ตังมี แปดพัน นะ ตังโดยรวมของเรานะฮะ ก็จะรีบ end ให้ไวที่สุดนะ buff แดงที่จริงให้คนอื่นก็น่าจะคุ้มกว่านะฮะ อืม โอเค ผมไม่ได้ได้สับไปหนึ่งทีนะ คิดว่าในสู้ยาก โอ้ยเพื่อน ไม่ได้ขยับนะทุกคน เริ่มมีกลิ่นแล้วจังหวะนี้ แต่คีปเราถามทางนะ เราจะต้องรีบ end ให้ได้ฮะสำหรับในภารกิจนี้ จะได้สำเร็จสักทีฮะ late game ไปก็สู้ยากมาก มารวมกันหน่อย ทีมเรา น่าจะ end ได้แล้วถ้าอย่างนี้ ไปลุยกันเลยครับผม กับภารกิจนี้ขอสับหน่อย สับหน่อยแล้วกัน โอเคสวยงามครับผม ตีบ้านไปเลยแล้วกันนะฮะ ก็จบเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับใน challenge นี้นะ ก็ช่วงต้นเกมเนี่ยผมค่อนข้างที่จะเดินเวทป่าเวท buff อะไรนะฮะ ก็ทำให้เพื่อนร่วมทีมเล่นง่ายขึ้นมากเลยนะฮะ เพราะว่าเราจะต้องออก item ให้ได้สองชิ้นไงเป็น challenge ที่แบบ ก็ยากนิดนึงนะฮะ แต่ก็ไม่คณามือสำหรับใน เอส ดับเบิลยู นะฮะ หรือ SASUKE Wolf นะครับผม โอ้ย แม่งเอ้ยถ้าเป็นทีมแบบตึงๆฝั่งตรงข้ามเราไม่น่าจะรอดนะฮะก็โอเคเนาะ ถ้าใครชอบในคลิปแบบนี้นะฮะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนะครับใครมีอะไรสงสัยก็อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแล้วก็ไปดูคลิปเก่าๆของช่องของผมได้แล้วกันนะฮะวันนี้ขออนุญาตลากันไปเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ